คั่วหน่อไม้ไว้ซุปพี่น้อง ต้มเสร็จเราจะไปซุปเด้อซุปหน่อไม้นะจ๊ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว ใส่ปลาแดกจักหน่อยเลย ผงนัว ใส่ผัก ผักชี กับหอม ยั่วๆเข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง ซุปเสร็จแล้วนะจ๊ะซุปหน่อไม้แซ่บๆซุปหน่อไม้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ผักเยอะ กินซุปหน่อไม้นะพี่น้อง ข้าวเหนียว ยอดขาก็เกษตร
โทนี่ชอบที่คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวมาดูปลาที่ท่าเรือ พวกเขาจะได้เห็นว่าปลาสดแค่ไหน เขาบอกว่านี่อาจทำให้หลายคนเลือกกินปลาท้องถิ่นเป็นอาหารค่ำ